สวัสดีนะครับพบกับผม palm นะครับ วันนี้จะมาแจกเกม Minecraft หนึ่งจุดสิบหกจุดสี่ศูนย์จุดศูนย์สอง ครับ เป็นภาคสวย สวยเงานะครับ สวยงามนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ ใครเพิ่งที่เข้ามาดูใหม่ ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ คนบางคนอาจจะถามว่าทำไมเสียงผมเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นเวลาประมาณเที่ยงครึ่งนะครับ อืม ยังไม่นอนนะครับ ทำคลิปไปทุกคนเลยนะครับกำลังตัดต่อคลิปที่จะลงในวันอีกสองวันนะครับ โอเคนะครับ คลิปก่อนที่ผมแจก Minecraft ไปนะครับ ก็มีคนดูเป็น แปดสิบ คนนะครับ แต่ไม่มีผู้ติดตามเลยนะครับ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ ภาคนี้ครับเป็นภาคสวยงามเลยนะครับ เป็นภาคเงาสมจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มีไวรัสนะครับ โอเคนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย